เอาพี่น้องครับผม คลิปต่อไปต่อเลยครับผมสวัสดีครับติดตามของไอ้เป๊ครับผม <laughs> ไม่ต้องว่าอย่างไรเดี๋ยวสิบ่ท่านเพื่อนครับไปไปไป ลุยเลยครับผมไป โอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปน้ำได้บ่ อ่าโอเคครับผมไปกับเพื่อนเลย ไอ้ยกยังไงนี่ ยกทั้งไหนยกยังไงนี่ ผมก็บ่เข้าใจน้ำเพื่อนหรอกครับเพื่อนใส่ใส่ใส่อันนี้ไส้แท้ครับผมบ่แม่นรอบบ่แม่น
ไส้
อันนี้ไส้ครับผมเนาะยาวๆนี่เอื้นไส้ครับผม
มันทั้งขึ้นทั้งลง
มันมันสิจอยอยู่กลางกันบ่ อืม
ขึ้นก็ขึ้นก็ได้
แต่ว่าก็ไส้ก็แบบจังสีนะครับบ่แม่นแบบสารแบบโบราณครับอุ้ยถืออยู่ไอ้เป็กมันใหญ่มันยาว
มันมันหน่อยนะถือแต่ว่ามัน หากว่ามันบ่หลาย โอ้ยจังสีบ่มายกแล้ววะ
<laughs> ยังอยู่หลังหนึ่งครับผมเพิ่นว่าเดี๋ยว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
ช่วงมาน่ะ
โอ้
ปานช่วงอ่ะ
ตัวมันไปพูดดู
ไอ้ยะ
ได้ตัว พี่น้องเพิ่นใส่ลั่นนี่ว่า
ปลาแล้วเราเรา
ฮะ
เราว่าได้อยู่ดิ
ได้ปลาโอ้นี่พ่อใหญ่เพิ่นมายกก่อนล่ะครับผมนี่ นี่บ่ของของเพิ่นใส่บ่นี่ เอามาเสียงยังไงนี่ โอ้ได้อยู่ตัวนี่ไอ้เป็กของเพิ่นได้อยู่ ของเจ้าได้บ่
จักแล้วของเราเล่าอะไรตลอดดิ
บ่
นี่แต่หลบคือขี้ม้านั่นน่ะ
<laughs> ไปหาว่าของเพิ่น
เอามันแมนอยู่เด้อหลบเอ้ยแต่เดี๋ยวสร้างหลบ
<laughs>
ถึงรถตะพวกไอ้รถเข็นเหยียบ
บ่ โอ้สร้างไปเขียนเหยียบของเรา
เข็นยาเราเหยียบเราก็จม
<laughs> เขียนหญ้าเหยียบรอบกันครับผม ยกมาเบิ่ง เฮ้ยเสียงเด่นอยู่ไอ้เป็ก
มีเสียง
มีเสียงครับผมอันนี้มีเสียง
ออกอาการเว้ย
ฮะ
มีกี่ตัว
คือกระโดดขึ้นแต่ที
ออกอาการเถอะวะ ยังก็เยอะ
ได้อยู่โอ้ บ่ธรรมดาครับผมเอามามา
โอ้ยรอบรอบคือกี่ม้านี่คือถือวะ
<laughs> รอบบดีถือครับผมอันใส่งามๆบ่ถือด้วยครับผม
ใส่ราคาตั้งห้าหกร้อยนั้นมันคือ
<laughs> ถือว่าถือไข่ไข่แบบเน่าๆ
ไอ้รอบ รอบเน่าๆนี่คือถือวะ
<laughs> เออคือคือปลาเค็งวะ เค็งปลาคอเอาเท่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 
เข่งกับคอ
โอ้ยยังกล้าถืออยู่เนาะป่าเนาะพี่น้องใส่
เราจะจะว่า เออมันคือกาเขาอ่ะ
คือ สองสั่นครับผม เอาพอได้ต้มอยู่ครับ
แรง
โอ้
ก็
เฮ้ย
มันตะไคร้นั่นน่ะ
มีแต่ปลาเข็งครับผม
เข่งกับคอหน่อยๆ
ปลาดุกบ่มีดอก เดี๋ยวจะเปิดเบิ่งของเพิ่นอยู่ของเพิ่นได้ปลาดุกบ่
จับ
โอ้ไหลรัวๆเลยครับผมไหลรัวๆบัดนี้ ปลาเข็งน้อยครับ
ลงมันจะไปหาเขาเราก็ต้องดัก
ฮะ บ่ลงอีก
มันสิไปหาเขาเราต้องดักเอาไว้
มาเลื่อนใบ
เออปลาเข็งปลาเข็งครับ โอ้
อยู่บ้านมีปลาคอแล้ว
โอ้หลายอยู่เด้อนี่ บ่หน่อยเด้อนี่
อยู่บ้านมีปลาคอแล้ว
บ้านมีปลาคอแล้วครับผมไม่มีเข็งเอาลูซิบลูซิบมันจะออก
เปิดเบิ่งของเราบ่
สิเปิดเบิ้งไปออกมาเปิดเบิ้งด้วยไอ้เป็ก คือเป็ดจะได้หลายแถวของเรา โอ้
มันมันขี้ไล่โพดไว้รอบนะ มันก็ถือกว่ะขี้ไล่เว้ย
มันเป็นหอมป่ามา
เออ สุเถื่อเลยวะ โอ้ยรอบของผู้ใดเนาะของผู้ใดบัด ที่ใดใดของ
ใส่ขี้อะไร
ของพี่ไส้
โอ้ โอ้ยมันเอียนตัว
เปลี่ยนเราเราใส่บ้าง
เป็นแต่ได้อู้เอียนตัวใหญ่ตัวนี้ เฮ้ยไหนเห็นเอียนพี่น้อง อู้ไม่ได้เอียนตัวใหญ่นี่วะเอ้ยมาพี่มาพี่มาดึงไปจับชวนใกล้ๆกัน เออมันหลุดก็หลุดลงกลางทางนี่มันยังเพิ่นได้เอียนบุ้ยร่างกายเห็นของเพิ่นครับผมจีกวางเลย
ของพี่ไส้
อู้พี่น้องเพิ่นใส่ป้าดเอียนตัวนี้ อู้
โอ้
ตัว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  เด็กตัวเพิ่นมาเด็กตัวของเพิ่นปลาไหล
โอ้ สอง
อู้หลายตัวเดินปลาไหลอ่ะปลาไหลหลายตัวเด้อนี่
สาม สาม สามสี่ตัว
อู้ น้องหาอยู่หากินมันนอกคอกหน้าเฮาครับผมเอ้ามัดไว้ให้เพิ่นเดี๋ยวของเพิ่นจี
ว่าว่าว่า
ของเพิ่นจีไอ้ออกครับ
เฮียเฮีย
เออ โอ้ยเบิ่ง เบิ่งบังลั่นครับผม
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
บังลั่นไม่ไผ่นี่ครับไม่ไผ่แบบเขาอีครับผม
ของ
ของโบราณอีหลีครับผมนี่
มันเจ้าของอีหลี
ของเบิ่นนี่ของโบราณอีหลีครับเบิ่งออกไม่ไผ่ไอ้บังลั่นเพิ่นครับผม ของเบิ่นนี่เปลี่ยนเป็นเอียงไอ้ไอ้ท่อพัสลอนนั่นเนาะ แต่ของพ่อใหญ่เพิ่นยังไอ้ อันนี้มันหลายปีแล้วไอ้เป๊กกันจังสิเป็นปีสองปีแล้วบ่นี่
ประมาณประมาณสามสี่ปีแล้วประมาณสี่ปี
พี่น้องว่าอันนี้โดนเลยนะครับผมแต่ว่าซุ่มนั่นใหม่ๆอยู่ครับแต่ว่า เฮ็ดใหม่ก็ใส่อันนี้คือเก่าครับใส่ไอ้ ไอ้ ไม้ไผ่คือเก่าครับผม เบิ่งอันไอ้เอาเอายางฮัดได้หยังนี่เหรอไอ้เป๊กเพิ่น
แตกวะเนี่ยเบิ่งเลยหูมันเจาะไอ้นั่น
โอ้อันนี้ซ่อมบ่นี่
เออซ่อมไอ้นั้นมันเจาะไอ้ไอ้ ไอ้นั่นก็หนูมันเจาะ
อืม เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ก็คลิปมาเบิ่งของ ไอ้เปีกกับมาพ่อของตา เพิ่นได้ปลาไหลตัวบักใหญ่เลยครับผมมันนอกของหน้าเฮาครับผมหาอยู่หากิน เออ ใส่ไปใส่ไป โอ้ผมไอ้ ผม อันบางลั่นนี่นะไอ้เปีก เขาเจ้าเปลี่ยนเป็นภาวะตลอนเบิดแล้วครับ แต่ว่าของตาเพิ่นบอครับผม ใส่แบบโบราณเลยครับผมโอ้ โบราณดีๆโบราณดีๆครับผม ปลาไหลก็ได้เด้อใส่แบบโบราณปลาไหลได้เฉยเลยครับผมพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดครับ เอาให้ปิ๊ก อันอันเก่าๆหัวกระเทออกมานี่ครับผม โอ้ยผมกับว่าอันบ่ถือกเนาะครับนี่เพิ่งเทออกกันบ่นี่ พี่น้องเพิ่นเพิ่งเทออกเอาเจ้าเขา
มันคือถือกวะ
อันเก่า
ของเฮามีแต่งามๆคือบ่ถือกวะ
ผมว่าอันบ่ถือกดิ ว่ามันมาถือออกมาไว้สิครับผมมาเทออกข้างๆผมเอาเทปลาไหลออกมาเอาบ่ใส่ถุงบ่ ฮะ เฮ้ยเออถุง เอามาเทมาเทโอ้ยพี่น้อง เป็นใจเงียปูครับผมยังไงมาเทอยู่ข้างผมเมื่อกี้นี่รู้ว่าว่ามันบ่ถือน้อยเพียงเนาะ ว่าไงเฮ็ดไปบ่ใหญ่เจ้าสิบอกเขาก็บ่บอกนี่นี่ก็ถือตัวนึงก็บ่ว่าดิ นี่มาเทข้างๆกันวะนี่แม่ เนี่ย พูดน่ะลงไปแล้วครับ โอ้ยว่ามันหิวมากคือยังบ่ถึงนี่เว้ยเอามาว่างโปะไว้อันเก่าๆ
คนแบบนี้ก็มี
อันเก่าๆจำนี่ครับผมถือเฉย
โอ้ยขี้ลายพัดเจ้าของเว้ย
ไอ้เปีกงงเฉยเลยครับผม
ขี้ลายกล้วยเจ้าของอีก ใส่เหนียวใส่แทน นั่นน่ะ
ถือเฉยเลยตี เออ
โอ้ย บ่ไหวบ่ไหว
เอ้า พี่น้องครับผมมวลมวลมันนอกของหน้าบรรยากาศ มาพ้อกันเลยเฮ็ด เพิ่นก็เฮ็ดแบบมวลมวลให้ผมเห็นเฉยเลยครับผม เท่อยู่ข้างเฉยไอ้เปียกก็ได้อยู่ครับไปเข็ง ปลาควายอยู่บ้านบื้อบ่อยากครับผมเพิ่นว่านี่ เอาปลาเข็งเอาไปรับตัวผู้ใดมาล่ะ รับตัวผู้ใดมา จักแล้ววานไปรับตัวครับผมเอาคลิปนี้เล็กน้อยๆครับมานำไอ้เปียกครับผมไม่เบิ่งเพิ่นยกรอบยกไส้แต่มาพอตา ได้ปลาไหลครับผมติดตามครับ ว่าจะยกกุ้ง บ่ทันได้ยกอยู่ครับผมติดตามครับ คลิปนี้ มากับไอ้เปียกครับผม <laughs> สวัสดีครับผม ไปครับ เดี๋ยวจะได้พาพี่น้องไปเบิ่งหม่องหนึงป่าถือหลายไอ้เปียกบอกตำไอ้นี่มาแล้วครับผม ช่วงบ่ายหรือช่วงเที่ยงนี่แหละช่วงบ่ายบ่ช่วงบ่ายกับช่วงแรงครับผม
มันเศร้าสงสัยได้หลายอยู่นะยามคืนมันอันนั้นมัน มันอากาศเย็นมัน